สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาทัมมานะคะ พอดีคุณอ้อยโทรมาเลยคุณอ้อยโทรมา พี่ปลาก็ต้องพักก่อนเนาะพักแล้วก็โอเคมาไลฟ์ต่อลูกค้าคะนี้เป็นต่างหูมรกตนะคะไม่ชุบเพิ่มแต่เขาชุบมาแล้วนะ เป็นงานทางจันทร์นะอันนี้อยู่ที่850 บาทนะต่างหูมรกตนะคะต่างหูมรกตเงินแท้นะคะ ต่างหูมรกตเงินแท้นะคะ อันนี้เขาชุบมาแล้วนะคะแต่ไม่ได้ไปชุบผ้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชุบมาแล้วนะคะ850 บาทนะคะต่างหูมรกต ต่างหูมรกตเงินแท้นะคะ ต่างหูมรกตเงินแท้850 บาทนะลูกค้า อ่ะ ต่อไป พอดีมีงานสวยๆเข้ามานะต่างหูนะพูดถึงต่างหูนะลูกค้า พูดถึงต่างหูสวยๆเข้ามานะ อ่ะ อันนี้เป็นงาน เงินแท้นะลูกค้าเป็นงานเงินแท้แล้วก็ไม่ชุบเพิ่มนะคะพี่ปาเอามาลดราคานะคะ หยกอันนี้หยกแท้นะคะหยกแท้หยกแท้นะคะ หยกแท้สีหยกจะหยกขาวหยกเขียวหยกแบบเนี้ยสวยนะคะแล้วก็ทับทิมนะคะ ปกติทับทิมรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่650นะถึงใหญ่เล็ก คือเท่ากันหมดนะ650 บาท นะคะอันนี้สวยนะอันนี้ให้550นะคะลูกค้า550 550นะคะ เป็นทับทิมแท้หยกแท้550นะคะรุ่นนี้ ต่อไปเป็นงานเรืองแสงนะคะเรืองแสงปกติพี่ปาจะขายอยู่ที่650นะคะให้450นะคะ หยกเรืองแสงนะคะหรือไข่มุกราตรี450ค่ะลูกค้า อันนี้เป็นหยกสวยนะคะนี่เป็นแบบจักรพรรดิเลยลูกค้าค่ะ อันนี้ให้650นะคะคู่นี้650นะคะ สีแบบหยกจักรพรรดิเลยนะคะ อันนี้650นะคะ ต่อไปอันนี้สีจะออกคล้ำๆหน่อยอันนี้450นะคะลูกค้า450 นี่นะคะ อันนี้450เหมือนกันเหมือนกัน450จะเหมือนกันสีออกจากคล้ำๆไอ้นี่ปกติขายอยู่650นะคะลดเหลือ450แต่รุ่นนี้เป็นหยกสีแบบสวยจักรพรรดิไง มีอยู่คู่เดียว อันนี้ให้650นะ แล้วก็อันนี้น้ำใสลูกค้าดูน้ำใส อันนี้น้ำใส550นะคะ ลูกค้าน้ำใส550แต่ว่าหยกเขียวปีเนี่ยเขียวปีเนี่ยเขียวปีเนี่ยให้450นะคะ ลูกค้านี้เป็นทับทิมสตาร์นะ สตาร์นะ อันนี้ชัด อันนี้ไม่ค่อยชัด แต่นี้เป็นทับทิมสตาร์สีส้มนะ สีส้มสีโอโรสอะค่ะ ปกติรุ่นนี้จะขายอยู่650อันนี้ให้550นะคะ550ต่างหูได้2เม็ดเลยลูกค้า เป็นสตาร์ถูกค่ะลูกค้าไปลงแหวนได้นะคะอ่ะ อันนี้สีสวย อันนี้เป็นสีแบบสีออกพม่าเนาะแต่ว่าพี่ปาไม่ได้บอกว่าของพม่านะ สีออกสีของพม่าอะไรเงี้ย อันนี้850เหลือ650นะ650ต่างหู คือพี่ปารีวิวให้หมดแม็ก ทีนี้พี่ปาได้ต่างหูรุ่นนี้มา ต่างหูรุ่นนี้พี่ปาลดอยู่ อ่ะ ลูกค้าดูนะ สวยมาก เป็นลงยานะลูกค้า แต่พี่ปาเห็นน้ำสวยไง อ่ะ คู่นี้นะคะ คู่นี้น้ำสวยนะ อ่ะ ลูกค้าดูนะ อันนี้850นะคะ คู่นี้850นะคะ ลูกค้า อันนี้งานใหม่นะคะ850นะคะ อ่ะ850นะคะ สวยมาก อันนี้เล็กหน่อย อันนี้ปกติรุ่นนี้ พี่ปาจะขายอยู่ที่850นะ แต่ชิ้นนี้จะเล็กเล็กกว่า850อ่ะ อันนี้850นะคะ อันนี้พี่ปาให้650นะ ชิ้นนี้นะ650ปกติ รุ่นนี้จะขายอยู่850แล้วลดเหลือ700ไง อ่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้700 700 650 850นะจ๊ะ650อันนี้700อันนี้850ตามนี้นะ ขายแค่นี้ก่อนเพราะว่า ลูกค้านี้เพอรีดอทพี่ปาเอามามีต่างหูนะคะ มีต่างหูกับจี้ เดี๋ยวแถมสร้อยให้ อันนี้ให้850ชุดนี้นะ ชุดนี้850มีสร้อยเงินแถมให้นะคะ850 บาท สร้อยเงินแถมให้ ไม่ใช่สร้อยเงินแถมให้สร้อยสแตนเลสนะสีเงินแถมให้นะคะ สร้อยสแตนเลสสีเงินแถมให้ ถ้าเป็นทับทิม950นะลูกค้า ทับทิม950เป็นจี้แล้วก็เป็นต่างหูนะทับทิมสวยมากทับทิมนี้ตกเม็ดหนึ่งหลายบาทนะ ทับทิมสวยลูกค้า แล้วก็มีรุ่นนี้ไม่ชุบนะคะลูกค้าปกติชุบนี้พี่ปาขายอยู่ 1,250 พร้อมคอใช่ไหม อันนี้ไม่ชุบ พี่ปาจะขายอยู่ที่850นะคะ850อันนี้เป็นควอตนะคะทับทิมแค่ทับทิมก็กินขาดแล้วทับทิมสีพม่าเห็นไหม แล้วมีแหวนมูนโตนวงนี้นะคะ450 บาท ล้างก่อนส่งนะคะ54 54นะคะล้างก่อนส่ง ลูกค้าอย่าเพิ่ง นี่มานะ <laughs> อย่าเพิ่งโทรมานะคะ ใกล้จะปิดการใกล้จะจบแล้ว พี่ปาทำงานคนเดียวนะ คือต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะลูกค้า พี่ปาต้องทำงานแข่งกับเวลา พี่ปาต้องทำงานแข่งกับเวลานะ ลูกค้า พี่ปา อ่ะ อันนี้กี่บาทอ่ะ โอเค ลูกค้าอันนี้เป็นแหวนเพชรนะพี่ปาให้250 บาทนะแหวนเพชรนะแหวนเพชร CZ ไม่ใช่เพชรแท้นะ ไซส์58นะลูกค้า250 บาท58นะลูกค้าสวยสวย250 บาทล้างให้ก่อนส่งนะแหวนเพชรนะ ลูกค้าแล้วก็มีรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นโอปอร์ปกติ650ให้350 บาทนะ350 บาทนะลูกค้า350ไซส์56นะ56 56 350 56นะ โกเมนนะลูกค้าโกเมนโกเมนนะคะโกเมน พวกสกุลพวกเซอร์คอนอะไรเนี่ยโรโดไนโรโดโคสโรโดไน โกเมนอะไรเงี้ย350นะรุ่นนี้ ไซส์57นะจ๊ะ โอเค หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวจะมาซ้ำให้นะ <laughs> ซ้ำราคาจะไม่เหมือนกันโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ